สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับลีซูสอนภาษานะครับ วันนี้ผมจะมาสอนภาษาลีซูนะครับ วันนี้จะมาสอน 4 คำนะครับผม คำแรกนะครับคำว่า กินข้าวนะครับ คำที่สองคำว่า กินข้าวกับอะไรนะครับ แล้วก็คำที่สามนะครับคือคำว่า อาบน้ำนะครับผมแล้วก็คำที่สี่นะครับ ไปเรียนหนังสือนะครับ คำแรกเลยนะครับผม คำว่า dzaqdzaq นะครับ Dzaqdzaq นะครับกินข้าวนะครับผม Dzaqdzaq dzaqdzaq อันนี้นะครับ กูเบี้ยว dzaqdzaq เนี่ยนะครับกินข้าวนะครับผม ต่อไปคำที่สองนะครับ กินข้าวกับอะไรนะครับ ภาษาลีซูใช้คำว่า อาชิวูเพียจา อาชิวูเพียจานะครับ ต่อไปคำที่สามนะครับคำว่าอาบน้ำนะครับ อายาเสือ อายาเสือนะครับ ต่อไปคำที่สี่นะครับ ไปเรียนหนังสือนะครับเราจะใช้คำว่า โทกือโซเย โทกือโซเย นะครับ หรือว่าทูโซเยก็ได้นะครับ ใช้ได้เหมือนกันนะครับผมก็ สำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปนะครับแล้วก็คนไหนที่อยากจะรู้คำไหนก็สามารถที่จะคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้นะครับแล้วสอบถามพูดคุยกันได้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย